มาบุไฮ กลับมาสนุกสนานต่อกับอิงฟ้าพาแตก วันนี้พามาสนุกกับเกม Muay Thai Champ มวยไทย เออ budget วันนี้ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาท เนาะ เออ ตารางการจ่ายก็มีสัญลักษณ์ Y สัญลักษณ์ scatter แล้วก็ นักมวยเนาะ เออ สัญลักษณ์นักมวย แล้วก็ฟีเจอร์การหมุนฟรี คอมโบ Y ฟีเจอร์นักสู้ไปอีก วันนี้มีเวลาไม่มากนะทุกคน แต่ก่อนอื่น รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้เจ๊เจ๊อิงฟ้าจะทำ เขาเรียกว่ายังไงอะ มีเวลาไม่มากเนาะ ถ้าสมมุติ มันสามารถบวกได้หนึ่งเท่าของทุน ถือว่า complete เลยวันนี้ วันนี้ มันจะต้องเป็นวันของเรา และก็คือยังไง จังหวะก็คือสวยนะ หลังจากที่ พร่ำพรรณนาที่ผ่านมาก็คือสวยอยู่นะ อ่า อ่า อุ้ยมันคือเป็นแบบ เป็น fighter อ่ะ เหมือน เหมือนอิงฟ้าเป็น fighter อ่ะ แล้วทุกคนก็กำลังเป็น fighter กับอิงฟ้าอยู่ นี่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  สัญลักษณ์ Y เห็นปะ มาถี่มาบ่อยนะ มาถี่มาบ่อยรวมถึงตัว scatter นะจ๊ะ สองตัวหนึ่งตัวก็คือมาขอให้เข้าเหอะก็คือมาอะ เออมา อืม ได้อยู่สวยเลย กำหมัดเนี้ยว กำหมัดแดงเข้าเห็นว่าเมื่อกี้ กำหมัดแดงเนี้ยว กำหมัดฟ้าจะเข้าบัว แต่ scatter ยังไม่เข้านะ ไม่เป็นไร แต่คือมาแบบแบบ <gasps> ฉันชอบ ฉันชอบจังหวะแบบนั้นมากทุกคน เนี่ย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  โอ้โห ช่ำ แตกมาพันสาม แตกมาพันสามเลยจังหวะเมื่อกี้คือแบบ อือหือ มันจึ้ง มันเลิศ มันตาช มันเหมือนแบบน็อกเอาท์อ่ะ มันเหมือนน็อกเอาท์บนสังเวียนไปแล้วว่า นึกออกปะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีหมัดนะ มีกางเกงกุงเกง เออ <laughs> นี่ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Y แบบนี้ สวย สวยมาก สวยเลย สวยมาก สวยเลย จะบอกว่าไม่แตกเลยอ่ะ ก็ไม่ใช่นะ สำหรับแชมป์มวยไทยทุกคน แต่คือทุนตอนนี้ก็คือไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่จังหวะนี้ อื้อหือ บวกมาอีกแปดร้อยห้าสิบ มันจึง มันจะไงอะแม่ อ้าว อ้าวเลยอะ จี ปรับนิดนึงนะทุกคน <laughs> หลังจาก <laughs> ทุนทุนตอนนี้นะ เราต้องปรับลดนะ ต้องดูสถานการณ์ควบคู่ไปกับความเป็นจริงหรือว่าเกมที่กำลังดำเนินอยู่ เออ อย่าไป bet auto แบบรัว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 ไม่ได้ จะต้องนั่งโฟกัส นั่งปรับ นั่งดูใส่เทคนิค ใส่สูตร ปั้นเงินล้าน แต่วันนี้คือปั้นเท่าทุนก็คือ happy แล้ว แล้วดูจากสภาพ พอสอดูสภาพ ซึ่งตอนนี้ <gasps> สวยมาก ได้มาอีกสี่ร้อยห้าสิบ อื้อหือ มันเลิศ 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 เลิศลอย เห็นปะ สัญลักษณ์ Y อ่ะมาบ่อย ต้องบอกแบบนี้ เรียนตามตรง เรียนตามตรงเลยว่ามาบ่อย มาอีก มาแล้วมาอีก มาอยู่นั่น มาชนิดที่ว่า เออ กำไรมันน่าจะบวกแล้วหรือเปล่า แต่เปล่า ตอนนี้คือเปล่า พูดได้เต็มปากเลยว่าเปล่า แต่เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะทุกคน เพราะว่าในกลุ่มอ่ะก็คือมีคุยคุยว่า มวยไทย แตก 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 ไอเราก็ ไม่อยากจะรอช้า ไม่อยากจะรีรอ ไม่อยากจะมัวช้าอยู่ใยใดๆทั้งสิ้น ก็คือใส่มาเลยจ้า ก็คือพยายามจะใส่บัดเจ็ตที่มันแบบว่าสามารถไปต่ออะทุกคนนึกออกปะ เพราะว่าเจเจเนี่ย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  เริ่มแล้วนะ พอเริ่มแตกเราก็ต้องยังไงแม่ เริ่มแตกเราต้องยังไง ยังไง ยังอีกเหรอ โอ้โห ใจร้ายเกินไปปะ ใจร้ายเกินไปปะ <gasps> มาแล้ว สัญลักษณ์ Y ให้รางวัลคอมโบ Y เหนียวหนึบชนะรางวัลการหมุนฟรีได้แปดรอบ แปดรอบนะ และ และมันจึ้งตรงไหนรู้ปะ คือตอนนี้ตังเหลือไม่ถึงพัน แต่ฟรีเกมเข้าจ้า และได้สัญลักษณ์ Y แบบคอมโบ Y ป๊าด แล้วคอมโบ Y คือค้างนะ และมาเรื่อยๆนะ ยังไง อีกไหม อีกไหม โอ้โห เงินรางวัลรวม หกพันห้าร้อยห้าสิบ หายชะ หายชะจากเมื่อกี้เงินเหลือไม่ถึงพัน แต่ตอนนี้คือกลับมาแล้ว เจ็ดพันห้า กลับมาแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะพอสอหลังจากที่ได้คอมโบวายไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ เออ ได้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ต้องต้องพูดแบบนี้ใหญ่แบบไฟกระพริบ พริบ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  มันร้องอย่างนี้ปะ ไม่ได้ฟังนานแล้วนะเพลงเนี้ยคำนี้มันหายไปไหนวะ เออ ก็กลับมาใช้ในคลิปนี้นะทุกคน ถือว่า ฟรีเกมแตกไหลแตกลื่น คอมโบไวก็คือไม่ทำให้ผิดหวังนะจ๊ะ ถือว่าโอเคเลยสำหรับ แชมป์มวยไทยนะพอสอเริ่มไหมเริ่มไหมอยากรู้ว่ามันจะไปไหมจนถึงหนึ่งหมื่นตามเป้าหมาย ตามโกลที่วางไว้ตอนแรกไหมว่าขอเท่าทุนขอบวกเท่าทุนหนึ่งหนึ่งเท่าเลยคือ คือคอมพีทจะทำได้ไหม เออ เจเจอิงฟ้าจะทำได้ไหม <gasps> และและ ทำได้แล้วอ่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจเจอิงฟ้าก่อนเลย